สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำการถักต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถักมาจนใกล้จะจบแถวแล้วนะคะ เราจะจบแถวด้วยโซ่2แล้วแทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่3นะคะ 4 จบงานนะคะ จากนั้นเราจะทำการถักโซ่3ค่ะ แล้ว F ลงในช่องนะคะ 2 ครั้ง แล้ว F ลงหลักถัดไป แถวนี้เราจะทำการถัก F ไปจนจบแถวเลยค่ะ เมื่อเราถักถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะทำการซีที่โซ่หลักที่3ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ แถวต่อไปโซ่1 X ลงหลักเดิมค่ะ ตามด้วยโซ่5ข้าม4หลัก แล้ว X ลงที่หลักถัดไปค่ะ ก็จะได้ช่องออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่5 ข้าม4หลัก แล้ว X ที่หลักถัดไป เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ สำหรับใครที่ช่วงตัวใหญ่กว่าช่วงอกนะคะ เราสามารถลด ในส่วนของการข้ามจาก4หลักเหลือข้าม3หลักได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อย่าลืม คำนวณในส่วนของ ช่วงลายด้วยนะคะ เพื่อเวลาเราถักงานออกมาจะได้ลงตัวค่ะ ต่อไปเราจบแถวด้วยโซ่2แล้วพันหัวเข็มแทงลงที่ X หลักแรกเกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด จนหมดค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่1แล้ว X ลงในช่องนะคะ ตามด้วยโซ่5จากนั้น X ลงที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะทำการ ถักโซ่5แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนจบแถวและเราจะถักรวมทั้งหมด3แถวค่ะ เมื่อได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ถักโซ่มาจนถึงแถวที่3แล้วนะคะ ต่อไปจบแถวด้วยโซ่2พันหัวเข็มแทงลงที่ X หลักแรกค่ะ ปลดทีละ2จนหมดนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ เราจะถักลายช่วงล่างนะคะ แบบเดียวกับ ช่วงอกตรงนี้เลยนะคะ ต่อไป โซ่1 X ลงหลักเดิมค่ะ ตามด้วยโซ่5แล้ว X ลงที่ช่องถัดไป โซ่5 X ที่ช่องถัดไป จากนั้นพันหัวเข็ม ถัก F ลงในช่องนะคะ เราจะถัก F ทั้งหมด7หลักค่ะ เมื่อครบ7หลักแล้ว x ลงที่ช่องถัดไปนะคะ ตามด้วยโซ่5 x โซ่5 x โซ่5 x พันหัวเข็ม แล้วถัก F 7หลักค่ะ เมื่อครบแล้ว x ที่ช่องถัดไป เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ ต่อไปเราจะจบแถวด้วยโซ่5นะคะ แล้ว C ที่ X หลักแรกค่ะ จากนั้นเราจะทำการ C ไปที่กลางโซ่2ครั้งนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว โซ่1 X ลงช่องเดิมนะคะ โซ่5แล้ว X ที่ช่องถัดไป จากนั้น F ลงบนหลักถัดไปค่ะ โซ่1แล้ว F ลงหลักถัดไป ทำไปจนครบทุกหลักเลยนะคะเมื่อครบทุกหลักแล้ว X ลงที่ช่องโซ่ถัดไปค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่5 X โซ่5 แล้ว F ลงหลักถัดไป ตามด้วยโซ่1แล้ว F ทำจนครบทุกหลักค่ะ เมื่อครบทุกหลักแล้ว X เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะ ต่อไปจบแถวด้วยโซ่2แล้ว พันหัวเข็มแทงลงที่ X หลักแรกนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลดทีละ2จนหมดค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่1แล้ว X ลงในช่องค่ะ ตามด้วยโซ่5 X ที่ช่องถัดไป พันหัวเข็ม F ลงหลักถัดไปค่ะ โซ่2 F ที่หลักถัดไป โซ่2 F ทำไปจนครบทุกหลักเลยนะคะ เมื่อครบทุกหลักแล้ว X ที่ช่องถัดไป โซ่5 X จากนั้นเราก็จะทำแบบเดียวกัน กับช่วงลายแรกนะคะ เราจะถักไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ เมื่อเราถัก จนถึงหลักสุดท้ายของแถวแล้วนะคะ C ที่ X หลักแรกค่ะ จากนั้น เราจะทำการ C ที่โซ่2ครั้ง แล้ว โซ่1 X ลงในช่องนะคะ จากนั้น พันหัวเข็มแทงลงในช่อง เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำ2ครั้งนะคะ แล้วรวบทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ ตามด้วย โซ่2ทำแบบเดิมนะคะ พันหัวเข็มแทงลง เกี่ยวปลด ทำซ้ำ รวบ เราจะทำแบบนี้ไปจนครบทุกช่องเลยค่ะ เมื่อเราถักครบทุกช่องแล้วนะคะ X ลงที่ช่องโซ่ค่ะ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ เมื่อเราถักจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ C ที่ X หลักแรกค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ